ไข่ร้อนๆผัดคลุกแหนมเปรี้ยวหอมๆกลิ่นหอมลอยมาปลายจมูกนี่เลยครับแหนมผัดไข่งบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับวันนี้จะชวนท่านผู้ชมมาทำเมนูง่ายๆนะครับนั่นก็คือ
แหนมผัดไข่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนครับ
แหนมหมู
วันนี้ใช้สองร้อยสี่สิบกรัม
หอมหัวใหญ่
วันนี้ใช้หนึ่งหัวนะครับ
ไข่
วันนี้ใช้สามฟองนะครับจะใช้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะครับ
กระเทียม
วันนี้ใช้กระเทียมจีนนะครับสี่กลีบเราสับไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ
พริกแดงจินดา
อาหารเฉียงนะครับใช้แปดเม็ด
ต้นหอมผักชี
ใช้สามต้นกับห้าต้นครับ
น้ำตาลทราย
หนึ่งช้อนชา
ซีอิ๊วขาว
ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราไปลงมือปรุงกันเลยครับเปิดเตาตั้งกระทะไฟใช้ไฟกลางนะครับก็จะเติมน้ำมันลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะใช้น้ำมันหมูนะครับวันนี้เผื่อท่านผู้ชมจะไม่สะดวกก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็จะใส่
กระเทียม
กระเทียมที่เราสับนะครับลงไปเจียวให้หอมกระเทียมแล้วก็จะเจียวให้หอมนะครับ ระวังอย่าให้เขาไหม้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขมนะครับ จากนั้นก็แหนมครับที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมลงไป แล้วก็จะผัดให้
อืม อืม
ผัดทียีนะครับ ให้เขาไปเข้ากับให้ทุกส่วนเข้าซึมเข้ากับกระเทียม ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะว่าแหนมเขามีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนี่เราไม่ต้องปรุงอะไรมาก
เผ็ด
ตอนนี้แหนมก็เริ่มสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเติมไข่ที่เตรียมไว้นะครับ
เติมน้ำมันสักหน่อย
ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปก็ เติมน้ำมันนิดนึง หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเติมน้ำเปล่านิดเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้ไข่เขาแห้งเกินไป หลังจากเติมไข่ลงไปแล้วก็จะคนๆไข่นะครับ ให้ไข่เขาแตกละเอียด
ให้ไข่มันนั่นค่ะ
ตอนนี้เราให้ไข่เซตตัวก่อนนะครับพอเราคนไข่ให้กระจายจากนั้นก็รอนิดนึงให้ไข่เขาเซตตัว พอไข่เริ่มเซตตัวเราถึงจะผัดคลุกเคล้าผสมกับแหนม ตอนนี้ก็ไข่กำลังจะเซตตัวนะครับ ตอนนี้ไข่เริ่มเซตตัวก็จะผัด ผสมให้รวมกับแหนมแล้วครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วเติมหัวหอม
จากนั้นก็หอมหัวใหญ่ครับ เราจะผัดให้เขานิ่มนะครับ แล้วก็จะผัดพอหอมหัวใหญ่เขานิ่มจากนั้นก็จะเติมพวกเครื่องปรุงพวกพริกลงไปนะครับ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ก็มีน้ำตาลทรายครับช้อนชาแล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว เติมลงไปเลยครับ อีกหนึ่งขั้นตอนก็คือพริก ที่หั่นไว้แล้วนะครับพริกจินดา เพื่อเพิ่มความเผ็ดแล้วก็สีสัน ชิมรสก่อนนะครับ เผื่อขาดเหลือเราจะได้เติมเครื่องปรุงลงไปเพิ่มเติม ผ่าน
หอย
หอมผักชีเติมลงไปแล้วครับแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับเมนูวันนี้ เป็นเมนูที่ถือว่าค่อนข้างทำไม่ยากนะครับ แหนมผัดไข่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่คือแหนมเมนูไข่สำหรับวันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆท่านผู้ชมก็ลองทำตามได้นะครับรับรองว่าวันนี้อร่อยแน่นอนก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับแหนมแนะนำให้แหนมเป็นสดใหม่นะครับถ้าชอบไข่ไม่แห้งมากนะครับตอนผัดก็เติมน้ำนิดนึงแล้วก็ปิดไฟทันทีเมื่อไข่เริ่มสุกท่านผู้ชมอาจจะเพิ่มมะเขือเทศด้วยก็ได้นะครับได้รสหวานแล้วก็เปรี้ยวแบบธรรมชาติสุดท้ายก่อนลานะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่กับเมนูใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ